สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะสำหรับจุดประสงค์หลักของวิดีโอคลิปนี้ก็คือเปิดเผยเรื่องราวชีวิตจริงเป็นประสบการณ์จริงของตัวเองจากการ ทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ก็คือจุดประสงค์หลักก็เพื่อที่ต้องการจะให้เรื่องราวชีวิตจริงของตัวเองเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จต้องการทำเงิน full time จากธุรกิจออนไลน์โดยเฉพาะตอนนี้เป็นช่วงปลายปีอาจจะมี วันหยุด หลายอาทิตย์แล้วก็อาจจะสนใจเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ค่ะหรือว่าต้องการที่จะวางแผนการทำงานสำหรับปีหน้าก็ เป็นชีวิตจริงๆเป็นประสบการณ์จริงอะค่ะก็จากที่ไม่มีงานทำจากศูนย์จนถึงทำยอดขาย 8 หลักจากธุรกิจออนไลน์ตอนนี้กำไรโดยเฉลี่ยค่ะต่อปีอยู่ที่ 2 ล้านบาทต่อปีก็ 5 ปีก็ตอนนี้ เกือบๆจะถึง 10 ล้านบาทแล้วก็กำไรอะค่ะ เส้นทางบนถนนธุรกิจออนไลน์ก็เริ่มจากเรียนจบปริญญาโทหางานทำไม่ได้ไม่มีเงินนะคะต้องอาศัยเงินเลี้ยงดูจากรัฐบาลนิวซีแลนด์เรียกว่า Job Seeker Support ก็เป็นเงินช่วยเหลือสำหรับคนที่ไม่มีงานทำ ก็เพราะไม่ยอมแพ้ต่อความลำบากก็ดิ้นรนพยายามหาลู่ทางทำธุรกิจออนไลน์จนปัจจุบันนี้จนทำยอดขาย 8 หลักก็เป็น ฉบับย่อค่ะนี่เป็นรายละเอียดก็ถามคนสนใจก็หวังว่าเรื่องราวของตัวเองคืออย่างที่แจ้งต้องการให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ต้องการที่จะประสบความสำเร็จต้องการจะลาออกจากงานประจำเพื่อทำเงิน full time ทำธุรกิจออนไลน์ full time ค่ะก็เมื่อปี 2018 ก็เรียนจบปริญญาโทบริหารธุรกิจครับ Master of Business and Management หรือว่าคือย่อคือ MBM จาก The University of Waikato เป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันกับอดีตนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์นะคะคุณจาซินดา อาร์เดนก็ส่งใบสมัครงานไปเยอะมากค่ะแต่ได้สัมภาษณ์แค่รู้สึกว่าแค่ที่สอง รู้สึกว่าแค่2ที่ประมาณนี้แค่ที่2ที่ประมาณนี้แล้วก็ อันนึงที่คิดว่าตัวเองจะได้งานอย่างแน่นอนก็เป็นงานพาร์ทไทม์ก็คือสอนพนักงานบริษัทในการใช้ซอฟต์แวร์ ก็ตอนสัมภาษณ์ก็เตรียมทำพวก PPT สไลด์อะค่ะเตรียมบอกว่าเอาถ้าเกิดว่าสอนจริงๆนี้จะสอนเป็นรูปแบบนี้ก็ตอนสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์กับเจ้าของบริษัทก็เป็นบริษัทที่ train พวกพนักงานในการใช้ซอฟต์แวร์ประมาณนี้ค่ะก็ตอนที่สัมภาษณ์ก็ถ้าทางเขาจะพอใจกับวิธีการสอนของตัวเองแล้วก็หลังจากสัมภาษณ์แล้วก็ตื่นเต้นดีใจคิดว่ายังไงก็ได้งานทำแน่นอนนะคะก็โทรคุยกับคนรู้จักแล้ว คนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆก็ตื่นเต้นดีใจที่ตัวเองจะได้งานแล้วค่ะคิดว่าอ๋อในส่วนความพยายามในการดิ้นรนหางานทำก็ไม่สูญเปล่าแล้วค่ะ ก็3วันต่อมา ได้รับอีเมลก็แจ้งว่าก็ประมาณนี้ขอบคุณที่คุณเสียสละเวลาในการสมัครงานแต่หลังจากที่ทางบริษัทพิจารณามีคนที่เหมาะสมกับงานนี้มากกว่าก็ขอบคุณสำหรับเวลาของคุณประมาณนี้ค่ะหลังจากอีเมลแล้วก็เสียใจมากที่ไม่ได้งานทำก็คือตั้งใจว่ายังไงก็ได้งานอยู่แล้วเพราะท่าทางเจ้าของเขาก็พอใจ ในวิธีการสอนของตัวเองอะค่ะก็เสียใจที่ไม่ได้งานทำก็แย่แต่ที่แย่ยิ่งกว่าก็คือระดับความมั่นใจของตัวเองอะค่ะก็ คิดว่าอ๋อตัวเองเรียนจบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ Computer Science ก็มหาลัยเดียวกับปริญญาโทค่ะ ก็ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้จบปริญญาโทบริหารธุรกิจก็ยังไม่มีใครให้โอกาส ก็ลำบากมากๆค่ะเมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิตในช่วงนั้นเราก็น้ำตาแทบไหลจริงๆก็คือชีวิตตกต่ำจริงๆอะค่ะ ก็ไม่มีเจ้าชายขี่ม้าขาวไม่ได้พบเศรษฐีที่โชคดีบังเอิญ ที่พบกันโดยบังเอิญไม่ได้แต่งงานกับเศรษฐีเงินล้าน ก็คืออันนี้เป็นเรื่องจริงก็คือฐานะยากจนที่สุดในกลุ่มเพื่อนฝูงค่ะก็คือเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็ในนิวซีแลนด์ก็เพื่อนกลุ่มคนไทยนี่ก็พวกเขาเดินทางอย่างน้อย รอบอย่างน้อย2รอบค่ะแต่ละคนก็ตัวเองยังพยายามทำธุรกิจร้านทำพยายาม ก็คือชีวิตดิ้นรนนะคะต้องการที่จะ ทำแค่อย่า ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเลยแค่ให้ชีวิตแต่ละวันผ่านไปก็ยากเย็นแสนเข็ญแล้วค่ะก็คือชีวิตย่ำแย่ยิ่งกว่าละครน้ำเน่า ก็ชีวิตตกต่ำมากๆก็เมื่อชีวิตคนเราตกต่ำมากๆก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะคะก็มีทางเลือกก็คือมีทางเดียวก็คือมองขึ้นไปข้างบนก็พยายามที่จะ ก็มีหนทางเดียวที่ตัวเองต้องทำก็คือต้องกัดฟันทนสู้ต่อไปค่ะเพราะว่าที่มีอยู่ก็แค่สมองแล้วก็สองมือของตัวเองชีวิตลำบากมากจริงๆก็เงินก็ไม่มี คนช่วยเหลือก็ไม่มี ก็ ตัวเดียวค่ะตอนนั้นก็เมื่อไม่มีเงินแต่ว่ามีเวลาก็เริ่มค้นหาข้อมูลการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะเพราะว่าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องก็คือมีแค่คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต ก็ คิดว่าก็ยังอย่างน้อยตัวเองก็ยังโชคดีค่ะไม่มีงานทำแต่ว่าก็พอจ่ายค่าเช่าค่ากับข้าวแต่ว่าไม่มีเงินเก็บเลยค่ะเพื่อให้รอดผ่านไปแต่ละอาทิตย์ ก็คนส่วนใหญ่คิดว่าเอาอยู่ต่างประเทศแล้วจะสบายซึ่งไม่เป็นความจริงเลยค่ะเพราะว่าถ้าคุณไม่มีสมบัติติดตัวเริ่มจากศูนย์ไม่ว่าอยู่ประเทศไหนก็ลำบากเหมือนกันหมดทุกคนนะคะ ถ้าอย่างน้อยคุณมีพอจะมีสมบัติติดตัวก็ เรียกได้ว่า ก็คือชีวิตง่ายชีวิตนี่ก็จะไม่ลำบากเหมือนคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็เริ่มจากศูนย์ก็ถือว่าคุณโชคดีค่ะคนส่วนน้อยที่อย่างน้อยมีสมบัติติดตัว ก็ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย เมื่อหากว่าคุณอยู่ประเทศที่พัฒนาละแล้วอย่างนิวซีแลนด์เนี่ย เมื่อกี้ยอง Google ดูแปลว่าปรากฏว่าติดอันดับ 9 ของโลกในเรื่องของค่าครองชีพที่สูงที่สุดเป็นระดับก็คือระดับ 9 ของโลกก็คือแพงมากอะคุณอยู่เมืองไทยยังมีญาติพี่น้องยังพอมีคนช่วยเหลือยังพอหยิบยืมเงินได้ค่ะอยู่ต่างประเทศเรียกได้ว่าอยู่ตัวเดียวก็คือ ก็คนตัวเดียวจริงๆอะค่ะก็ต้องดิ้นรนเรียกได้ว่าเลือดตาแทบกระเด็นถึงจะอยู่รอดได้ค่ะก็จริงๆมันก็ขาดการติดต่อก็คือหลังจากที่แม่เสียก็เฉพาะ ที่เมืองไทยก็ติดต่อเฉพาะคุณพ่อคนเดียวค่ะก็คือแบบไม่มีความกล้าพอที่จะติดต่อกับญาติที่เมืองไทยก็คือสรุปง่ายๆก็คิด ถ้า ในเรื่องในสายตาของคนไทยในความคิดของคนไทยส่วนใหญ่ที่ว่าถ้าคุณอยู่ต่างประเทศแล้วคุณยังไม่ร่ำรวยอีกก็เหมือนกับว่าชีวิตล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงจริงๆก็คือแบบ ประมาณนี้ก็คือคำจำกัดความที่ดีสุดก็คือชีวิตคุณนี่ล้มเหลวจริงๆอยู่ต่างประเทศเราก็ยังไม่ร่ำรวยอีกก็ประมาณนี้คิดว่าคนไทยส่วนใหญ่คิดเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อขาดการติดต่อกับญาติแบบนานหลายปีอยู่ที่เดียวอะค่ะอันนี้ก็คือช่วงนั้นคือไม่มีเงินแต่ว่ามีเวลาธุรกิจออนไลน์ก็จะเป็นทางเลือก ที่ดีที่สุดของตัวเองก็มันก็ทดลองทำหลากหลายโมเดลเหมือนกันนะคะลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานอยู่นานนะคะแต่เพราะว่าเป็นคนที่มีเลือดนักสู้เต็มตัวก็ถือว่าเป็นข้อดีของตัวเองก็เติบโตมาจากทหารนะคุณพ่อเป็นทหาร แล้วก็ ตำแหน่งสุดท้ายเป็นสัสดีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็ พี่สาวก็เป็นจบ วิทยาพยาบาลกองทัพบกก็เป็น ยศร้อยเอกคุณพ่อยศพันเอกพิเศษแล้วก็พี่สาวก็ลาออกจาก การเป็นพยาบาล ก็ ลองทำหลากหลายธุรกิจนะคะแล้วก็หลังจากที่อันนี้ธุรกิจที่ทำแล้ว เราลืมตาอ้าปากได้ก็คือธุรกิจ Amazon KDP หรือว่าธุรกิจสมุดโน้ต Low Content Publishing ในเรื่องเริ่มทำเมื่อเดือนมกราคมปี 2019 อะค่ะก็ 3 เดือนต่อมาก็ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำก็โทรศัพท์แจ้งทาง WINS ก็ย่อมาจาก Work and Income New Zealand ที่เขาเป็นแบบว่าหน่วยงานที่สำหรับคนที่ไม่มีงานทำคนที่ช่วยเหลือคนที่รายได้น้อยประมาณนี้ ก็ โทรศัพท์แจ้งเขาค่ะเพื่อยกเลิก Job Seeker Support แล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง เพราะว่ามีธุรกิจของตัวเองแล้วไม่ต้องลงทุนไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาก็คือไม่ต้องกินเงินรัฐบาลแล้วพูดง่ายๆและที่สำคัญที่สุดก็เป็นอะไรที่ภูมิใจตัวเองมากคือไม่ต้องพึ่งพาใครค่ะสามารถยืมด้วยลำแข้งของตัวเองอะค่ะ ทีนี้ธุรกิจที่หลังจากนั้นหลังจากธุรกิจสมุดโน้ต ก็ได้เริ่ม หลากหลายโมเดลค่ะก็ มี dropshipping เขียนนิยายขายจริงเขียนนิยายขายเริ่มแต่เดือนเมษายนปี 2015 ก็คือพอจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตประมาณนี้ก็รายได้จากการเขียนนิยายทำให้ตอนที่ตัวเองเรียนปริญญาโทไม่ต้องหางานพิเศษทำก็พอ ก็มาจากการเขียนนิยายก็รู้สึกขอบคุณ แฟนที่เขาติดตามอ่านนะคะ เพราะว่า อย่างที่แจ้งก็คือตอนเรียนปริญญาโทก็เพื่อนที่เรียนส่วนใหญ่ก็ต้องไปหางานพิเศษทำค่ะ เพราะว่ามีเงินรัฐบาลถ้าบอกว่าคุณเป็น เรียนอะ ทางรัฐบาลนิวซีแลนด์เขาช่วยมีเงินนักเรียนแต่ว่าไม่พอค่ะคุณจะต้องไปหางานพิเศษทำมันก็มีรายได้จากการเขียนนิยายก็ขาย planner ที่ Etsy ธุรกิจ Print on Demand POD ขายที่ Redbubble แล้วก็ธุรกิจ Affiliate Marketing ก็ทำโรงเรียนออนไลน์ค่ะ เพราะว่าธุรกิจที่เรียกได้ว่าทำเงินได้มากที่สุดถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับเวลาแล้วก็การทุ่มเทที่ทำก็ได้กำไรที่สุดทำน้อยๆแต่ได้เงินมากก็คือธุรกิจ Affiliate Marketing ถ้าคนสนใจก็รายละเอียดใน description นะคะถ้าว่าคุณอ่านอีเมลก็ ตรงอีเมลก็มีตรงท้ายอีเมลก็จุดประสงค์หลักของวิดีโอคลิปนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจไม่ได้แบบโปรโมทคอร์สหาเลยแต่อย่างใดถ้าว่าคุณแต่ว่าถ้าหากคุณสนใจก็ลิงก์ใน description ก็สำหรับที่ธุรกิจ Affiliate Marketing ที่ตัวเองชอบก็คือคุณไม่ต้องมีสินค้าของตัวเองไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องส่งสินค้าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องให้ support ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมีเว็บไซต์ก็สามารถทำเงินกำไรอยู่ที่ 50-75% นะคะก็เป็นค่าคอมมิชชั่นแล้วก็สามารถทำเงิน recurring revenue ก็ตราบใดที่ลูกค้าไม่ยกเลิกสมาชิกอันนี้มันได้ รายได้จากเท่านี้ตั้งแต่เมษาปี 2019 จนถึงทุกวันนี้ค่ะก็จะมี 2-3 อันที่เป็น recurring revenue ก็คือตราบใดที่ลูกค้าไม่ยกเลิกสมาชิกคนก็จะมีรายได้เข้ามาทุกเดือนก็อย่างที่แจ้งหนึ่งในนั้นรู้สึกว่า1ใน2 1หรือ2นั้นก็เริ่มเมษาปี 2019 ก็ ตอนนี้ปี 2023 ใช่ไหมก็4ปี4ปีเต็มอะค่ะคือ มีรายได้เข้ามาทุกเดือนแล้วก็ ในความคิดในจากประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์ของตัวเองนานถึง5ปีเต็มก็ชอบธุรกิจโมเดลนี้มากที่สุดก็5ปีค่าคอมมิชชั่นประมาณ 400,000 บาท ก็ ตก ปีละเกือบแสนใช่ไหมปีละเกือบแสนทีนี้คิดว่าอ๋อไม่เห็นจะเยอะเลยค่ะตั้งทำมาตั้ง5ปีก็อย่าลืมว่า ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของการลงแรงแล้วก็เวลาที่ทำค่ะธุรกิจ Affiliate Marketing ไม่ได้เรียกว่าเป็นแบบไม่ค่อยคิดว่า ทำระดับที่เป็นงานอดิเรกว่านั่นเถอะแต่ว่าทำเงินที่ ปีละเป็นแสนปีละ6หลัก ก็เป็นไม่ได้ลงทุนไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาก็คือทำไม่ค่อยได้ทำคือว่าทำเป็นงานอดิเรกประมาณนี้ค่ะ ก็หลังจากที่ย้อนมองย้อนกลับไปชีวิตตอนที่ลำบากแล้วก็ ย้อนกลับมาในวันที่ไม่ได้งานทำตอนนี้ก็รู้สึกขอบคุณที่ไม่ได้งานนั้นนะคะเพราะว่าไม่ได้แบ่งปันนำความรู้จากการทำธุรกิจออนไลน์แบ่งปันกับคนไทยก็มีคนติดตามมากกว่า30ประเทศทั่วโลกอันนี้เป็นสถิติจากพอดแคสต์เป็นจากพอดแคสต์ YouTube ก็ Facebook ก็คล้ายๆกันนะคะก็มี ตั้งแต่อเมริกาออสเตรเลีย สวีเดนเดนมาร์กอังกฤษ แล้วก็ประเทศทางเอเชียก็มีพวกลาวเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็มีแบบมากกว่า30ประเทศทั่วโลกก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะที่ติดตามแล้วก็มีหลายๆคนส่งข้อความเข้ามามีคนหนึ่งก็บอกว่าเป็นตอนเป็นแม่บ้านเพราะว่าไม่ได้ทำ จำได้ทำ ทั้งพอดคาสต์กับวิดีโอทาง YouTube นี่ก็สนับสนุนให้แม่บ้านมีรายได้ของตัวเองค่ะก็มีแม่บ้านคนหนึ่งเขาส่งข้อความมาทางFacebook Messenger บอกว่า หลังจากดูวิดีโอคลิปนั้นแล้วทำให้ได้แรงบันดาลใจค่ะเขาเป็นแม่บ้านก็ตอนนี้เขาก็บอกว่าใช้เงินของคุณสามีแล้วก็มาลงเรียนคอร์สก็คือขอบคุณที่เมย์ทำวิดีโอคลิปนั้นก็ดีใจมากๆก็หลายๆคนก็ส่งข้อความบอกว่าเป็นขอบคุณที่ทำให้เป็นแรงบันดาลใจทำให้ต้องการที่จะให้พวกเขานี้เริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ไม่ยอมแพ้สำหรับคนที่ทำงานประจำเพราะมีความหวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถทำเงินออนไลน์ได้ full time แล้วก็ลาออกจากงานประจำในที่สุด ก็เรียกได้ว่าธุรกิจออนไลน์ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเป็นอย่างสิ้นเชิงค่ะทำให้เป็นเจ้าของบ้านหลังแรกถ้าคนติดตามFacebook เมื่อปีที่แล้วเลยก็แบ่งปันขั้นตอนในการซื้อบ้านที่นิวซีแลนด์ก็คือตั้งแต่ หาบ้านตั้งแต่ ก็คือหลายๆคนก็ติดตามเหมือนกับรอรุ้นว่าไม่จะได้บ้านไหมก็ขอบคุณมากๆถามว่าคนติดตามมาจากตอนนั้นก็มีหลายคน ติดตามตั้งแต่เมษา 2019 ที่มีแบ่งปัน เส้นทางแบ่งปันในเรื่องของความรู้ประสบการณ์การทำธุรกิจบางหลายๆคนก็ตั้งแต่เมษาปี 2019 แม้แต่คุณวิเชียรที่เป็นนักเรียนคนแรกก็ยังตอนนี้ก็ยังติดตามอยู่ก็คือ5ปีแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ทำให้ธุรกิจออนไลน์ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเป็นอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะเป็นเจ้าของบ้านหลังแรกซึ่งเงินที่ได้ที่ใช้ซื้อบ้านก็มาจากธุรกิจออนไลน์ 100% นะคะ แล้วก็ ไม่ได้นำเงินส่วนหนึ่งจากการทำธุรกิจออนไลน์ไปซื้อหุ้นนะคะแล้วก็ศึกษาเป็นคนที่อ่านเยอะค่ะก็อ่านเยอะมากล่ะอ่าน 40-50 เล่มประมาณเกี่ยวกับการลงทุนซึ่งแล้วก็ นำกำไรจากการลงทุนจากธุรกิจออนไลน์ไปซื้อหุ้นลงทุนซื้อหุ้นแล้วก็นำกำไรจากการซื้อหุ้นไปจ่ายค่า deposit ค่าซื้อบ้านนะคะ ทำให้ก้าวสู่ สะกดผิดก้าวสู่เส้นทางของการเป็นนักลงทุนหุ้นแล้วก็เป็น หลังจากนั้นก็เป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็เพราะว่าเริ่มมาจากธุรกิจออนไลน์ไปซื้อหุ้นก็ มาซื้อบ้านก็ได้เป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์อะค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอันนี้คิดว่าแบบ สำคัญมากๆก็คือมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะจากที่ ที่จบปริญญาตรีจาก นิวซีแลนด์ปริญญาโทก็จากจบจากนิวซีแลนด์ก็ยังไม่ได้งานทำอีก ถ้าหากว่าเป็นคนเอเชียแล้วก็อยู่ประเทศที่พัฒนาแล้วก็โอกาสที่จะหางานได้นี่ไม่ค่อยมีอะค่ะ ก็ส่วนใหญ่คนไทยที่อยู่นิวซีแลนด์ที่อยู่ต่างประเทศที่เห็นคนเอเชียที่เห็นก็ไม่ค่อยได้งานดีๆ ก็ หลังจากที่ประสบความสำเร็จธุรกิจจากธุรกิจออนไลน์ระดับหนึ่งแล้วตอนนี้คิดว่าก็ยังอยู่ในระดับหนึ่งอยู่อะค่ะถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับคนนี้เขาทำเงินเป็นแสน US ต่อเดือนประมาณนี้ก็ตัวเองนี่แบบน้อยนิดมากทางรายได้ ก็ที่สำคัญที่สุดทำให้มองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นจากที่ ความมั่นใจของตัวเองไม่ค่อยมีค่ะแล้วก็ทำให้มองเห็นความสามารถที่แท้จริงของตัวเองด้วยค่ะแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็ดีใจมากๆในจุดนี้ก็คือทำให้ เรื่องราวของตัวเองเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ต้องการทำเงินหลายต้องการ ให้กับคนที่ต้องการเป็นเศรษฐีเงินล้านจากธุรกิจออนไลน์ทำให้คนที่ตอนนี้อาจจะเป็นตอนนี้คุณอาจจะทำงานประจำเป็นทำงานประจำ ก็คุณ เรื่องราวชีวิตของจริงของไม่อาจจะทำให้คุณ เกิดแรงบันดาลใจที่จะเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ก็สนับสนุนนะคะเพราะว่าถ้าหากเมื่อเปรียบเทียบกับธุรกิจออนไลน์กับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนหุ้นหรือว่าลงทุนอสังหาริมทรัพย์อย่างลงทุนหุ้นคนต้องใช้เงินของตัวเอง 100% คนในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์คุณจะต้องมีเงินอย่างที่นิวซีแลนด์คนต้องการซื้อบ้านของตัวเอง ก็ค่า deposit 20% ราคาเฉลี่ยบ้านที่นิวซีแลนด์ล้านเหรียญประมาณ20กว่าล้านบาทนะคะก็บ้านของเมย์ไม่ถึงพอดีจะเพราะว่าทำธุรกิจออนไลน์ก็สามารถที่จะย้ายจากเมืองฮามิลตันซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดเป็นเมืองใหญ่อันดับ4ของนิวซีแลนด์ก็สามารถที่จะย้ายมาอยู่จากเมืองฮามิลตันก็อยู่ตอนนี้เมย์อยู่ที่เมืองทอคโรก็1ชั่วโมงจากฮามิลตันประมาณ2ชั่วโมงจากโอ๊กแลนด์เนี่ยคือราคาถูกกว่าค่ะก็สามารถที่จะย้ายมาเพราะว่าทำธุรกิจออนไลน์แค่มี MacBook มีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเริ่มธุรกิจออนไลน์ได้แล้วแม้แต่คุณพ่อก็ยังบอกว่าเมย์เนี่ยโอย้ายไปอยู่ซื้อบ้านที่ไหนก็ได้ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตก็ทำธุรกิจได้แล้วก็เป็นเรื่อง ที่ หากว่าคุณอยู่เมืองใหญ่ๆก็เนี่ยค่ะก็เป็นแรงคิดว่าเรื่องราวของตัวเองนี่อาจจะเป็นแรงใจทำให้คุณเติมธุรกิจออนไลน์ก็ทุกคนสามารถทำได้ค่ะมีแค่คอมพิวเตอร์แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกไม่ว่าอยู่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนก็โอกาสประสบความสำเร็จจากธุรกิจออนไลน์เป็นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้หากคุณกำลังท้อแท้อาจจะมองไปทางไหนก็ อาจจะมอง ไปทางไหนก็มองไม่เห็นทางออก ก็เนี่ยค่ะชีวิตมืดมน มืดไป8ด้านเลย ก็ มันผ่านช่วงนั้นมาแล้วค่ะชีวิตที่แบบ ดิ้นรนลำบากจนแทบตายกันประมาณนี้ค่ะก็หวังว่าประสบการณ์ชีวิตจริงของตัวเองจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไม่ยอมแพ้หาคนเลือกที่จะทำธุรกิจออนไลน์ก็แนะนำให้ลงมือทำอย่างจริงจังอะค่ะแล้วก็ถ้าคุณลงมือทำอย่างจริงจังไม่ย่อท้อต่อความลำบากรับรองได้ว่าสักวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนก็หวังว่าชีวิตเรื่องราวก็เป็นชีวิตจริงของเราเองจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ค่ะก็อย่างที่แจ้งก็คือธุรกิจออนไลน์นี่ถ้าเปรียบเทียบกับการลงทุนหุ้นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์การทำธุรกิจของตัวเองก็ต้องมีเงินลงทุนหลายแสนนะคะ ก็ คนส่วนใหญ่ก็ไม่มีเงินเก็บแบบว่าหลายแสนประมาณนี้ก็ธุรกิจออนไลน์ก็เป็นคำตอบอะค่ะก็ไม่ผ่านช่วงนั้นแล้วก็เข้าใจดีแถวคุณยัง ดิ้นรนยัง ดิ้นรนยัง ชีวิต ก็ยังไม่ไปไหนคิดว่าแบบโอ้มองไปทางไหนก็มองไม่เห็นทางออกก็ธุรกิจก็แนะนำให้คุณลองทำธุรกิจออนไลน์ดูค่ะ หลายๆคนที่ติดตามเมย์ก็มีเป็นแม่บ้านเป็นนักเรียนนักศึกษาพนักงานบริษัทเป็นข้าราชการครูก็หลายคนอยู่แล้วก็บางคนก็ใกล้จะเกษียณอายุแล้วก็คิดว่าเงินเกษียณอายุนี่ไม่พอค่าใช้จ่ายก็มองหา รายได้เสริมรายได้หลังเลิกงานประมาณนี้ค่ะก็ หาว่าส่วนใหญ่คิดว่าโอ้ต้องการทำธุรกิจแต่ว่าไม่มีเวลา คนถามตัวเองว่าคุณสามารถที่จะตื่นเช้าครึ่งชั่วโมงได้ไหม1 ชั่วโมงได้ไหมก็อย่างวันนี้มันก็ถึงแม้ว่าจะทำงานที่บ้านวันนี้ไม่ตื่นตี 4อะค่ะตื่นตี 4ก็ที่ตื่นไม่ใช่เพราะว่าต้องตัวเองต้องตื่นก็คือมีความจำเป็นไม่ใช่ก็เลือกที่จะทำงานเลือกที่จะทำงานคือคุณสามารถเลือกที่จะทำงานได้วันเลือกวันทำงานได้เวลาทำงานได้เลือกโปรเจกต์ในการทำงานได้ก็คือมีอิสระในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของเวลาค่ะได้ทำสิ่งที่เอง ชอบทำรักที่จะทำก็ประมาณนี้ ก็หวังว่าคุณจะ หวังว่าเรื่องราวของตัวเองจะเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้คุณเริ่มหันมา ศึกษาในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์หลายคนบอกว่าต้องการทำธุรกิจออนไลน์แต่ว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่มีปัญหาคุณสามารถทำภาษาไทยได้นะคะอย่างตอนนี้มี ChatGPT ก็สามารถช่วยได้เยอะเลยค่ะไม่ว่าคุณจะทำภาษาไทยภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะทำได้คือไม่มีข้ออ้างอะไรที่จะไม่เริ่มค่ะคนมีอินเทอร์เน็ตมีคอมพิวเตอร์ มี Google ก็สามารถจะช่วยได้ค่ะ ก็ถ้าคนสนใจธุรกิจ Affiliate Marketing ลิงก์จะอยู่ใน description แล้วก็ขอแจ้งนิดนึงว่า ก็อย่างที่แจ้งก็เป็นธุรกิจโมเดลที่ตัวเองชอบมากที่สุดก็ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะแบ่งปัน เคล็ดลับในการทำก็จะเน้นเรื่องของธุรกิจ Affiliate Marketing ในการโปรโมทสินค้าของคนอื่นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในกาลหน้าสำหรับนี้แม่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ